ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม ขอไพ่อ่านใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน จะตรงกับคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ไหมนะคะ ห้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนที่ห่างไกลออกไปหรือว่าคนที่เงียบหายไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใครก็ได้นะคะ ชอบอยู่คนเดียวเนาะ The Empress นะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน คนสวย คน เพอร์เฟกต์ เพียบพร้อม คนเก่งนะคะ คนในฝันในจินตนาการของคุณก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ ความรักความผูกพัน ความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดีที่มีให้กันนะคะ สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู พลังงานของความรักที่มั่นคงนะคะ พลังงานค่อนข้างดีนะคะ 5ถ้วยใบนี้ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่ได้เงียบหายจากกันไป อาจจะหมายถึงมีความจำเป็น มีเหตุการณ์ที่จะต้องห่างไกลกันนะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้ตอนนี้คุณกับเขาต้องห่างไกลกันนะคะ อาจจะเพราะหน้าที่การงานก็ได้เนาะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ในค่ำคืนนี้ ห้าถ้วยนะคะ พลังงานค่อนไปทางคนที่เงียบหายจากกันไปนะคะ รู้สึกเสียใจนะคะในตอนนี้ หรือถ้าหากคุณกับเขาไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็อยู่ห่างไกลกันจริงๆนะคะ สิ่งที่เขาเป็นอยู่หรือว่าความรู้สึกของเขาที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็คือเสียใจที่จะต้องอยู่ห่างไกลกับคุณก็ได้นะคะ พลังงานของความคิดถึงแล้วก็คนสำคัญคนที่อยู่ในใจมาเต็มๆเลยนะคะ ทั้ง5ใบเลยเนาะ The World นะคะ เป็นเหมือนโลกทั้งใบของกันและกัน คุณเป็นคนที่ตอบโจทย์เขา หรือว่าอาจจะคบกันมาได้สักพักสักระยะแล้วนะคะ เรียนรู้ศึกษานิสัยใจกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน อยากมาอยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะคะ The Hierophant นะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนใจดีนะคะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ สี่เหรียญนะคะ ถ้าไม่ใช่การวางแผนทางการเงิน การเก็บเงินเพื่ออนาคตก็หมายถึงการเก็บตัวเก็บใจเก็บความผูกพันไว้ให้กับคุณอยู่นั่นเองนะคะ คุณคือเจ้าของหัวใจของเขานะคะ The Empress คุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ ก็น่าจะหมายถึงเก็บตัวเก็บใจไว้ให้คุณนะคะ อยากมามอบความรัก อยากมาสร้างครอบครัวไปกับคุณ มีรักที่อบอุ่นมั่นคงไปกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่แน่วแน่แล้วก็มั่นใจในความรักความรู้สึกของเขาพอสมควรนะคะ คนคนนี้ อัศวินถือเหรียญคนที่มีบุคลิกนิ่งๆเงียบๆนะคะ เป็นคนคิดช้าคิดนาน คิงถือถ้วยคนที่อบอุ่นนะคะ คนที่พึ่งพาเป็นที่ปรึกษาได้นะคะ พูดคุยกันได้ทุกเรื่องเนาะ พร้อมดูแลพร้อมปกป้องนะคะ แล้วก็ 7ไม้ การแก้ไขปัญหาการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะคะ1ดาบนะคะ พลังงานของการเอาชนะปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จนได้สวมมงกุฎ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงคุณ ทุกช่วงเวลานะคะ พลังงานของเขาน่าจะค่อนไปทางคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยแล้วก็ตอนนี้ต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่ถ้วยตรงนี้น่าจะเป็นมีความจำเป็นที่จะต้องห่างไกลกันมากกว่าที่จะเงียบหายจากกันไป แต่ก็เป็นคนที่เงียบหายจากกันไปก็ได้นะคะ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวที่มันจบไปก็ได้เหมือนกัน พลังงานของคนเก่าขึ้นมา2ใบนะคะ แต่ที่เหลือเป็นพลังงานของคนที่คบกันนะคะ แต่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะ รู้สึกเสียใจนะคะ ที่ต้องละทิ้งคุณปล่อยให้คุณอยู่ตามลำพังนะคะ แต่เขามีความเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานคุณทั้งสองคนจะต้องได้อยู่ใกล้ๆกัน The World นะคะ จะต้องมาอยู่ในโลกใบเดียวกันนะคะ ตื่นมาเจอกันเข้านอนด้วยกัน เพราะว่าคุณคือ The Empress ในใจเขานะคะ เป็นคนในฝันในจินตนาการ คือคนที่เขารัก คนในใจนะคะ มีความรักความผูกพัน ความปรารถนาดีให้แก่กันอย่างเต็มเปี่ยม อย่างล้นเปี่ยมนะคะ ความรักที่มั่นคงเนาะ เก็บหัวใจไว้ให้คุณนะคะ The Hierophant เป็นความชัดเจนด้วยนะคะ เป็นความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ความเห็นอกเห็นใจกันและกันเนาะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่ทำอะไรได้ซ้ำๆ เป็นเวลานานๆ นั่นหมายถึงว่าเขาเป็นคนไม่ได้เจ้าชู้ เขาสามารถรักคนคนเดียวได้เป็นเวลานานๆนะคะ สามารถอยู่คนเดียวได้เพื่อรอคอยคนที่ใช่ คนของใจของเขา ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตจะยากลำบากขนาดไหนเขาก็พร้อมจะต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อไปถึงวันที่ประสบความสำเร็จคือวันที่มีคุณอยู่ใกล้ๆ มีคุณอยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม พลังงานของคนคนนี้เขาคิดถึงคุณทุกค่ำคืนค่ะ